กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาหาน้องมะลิครับ ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมาหาน้องมะลิ จะมาถามเรื่องราวความฝันของน้องมะลิครับ น้องมะลิฝันจั่งใดครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝากเอฟซี งวดวันที่ 16 สิงหา 67 ครับ เป็นแนวทางในรัฐบาลครับ ครับ บ่าวเตี้ยจะพาท่านผู้ชมไปฟังเรื่องราวความฝันของน้องมะลิพร้อมๆ กันครับ จะเป็นเลขตัวใดครับ ครับ บ่าวเตี้ยมาหาน้องมะลิ จะมาถามดูเรื่องราวความฝันของน้องมะลิ น้องมะลิฝันจั่งใดครับ หาตัวดีตัวเด็ดไปฝากเอฟซีครับ สวัสดี สวัสดีจ้า น้องมะลิครับ งวดก่อนบ่าวเตี้ยบ่ได้มาติดตามกับน้องมะลิ งวดนี้บ่าวเตี้ยเลยเดินทางมาหาน้องมะลิ จะมาถามความฝันของน้องมะลิ น้องมะลิฝันจั่งใด น้องมะลิฝันยังไงลูก พูดให้เอฟซีฟังหน่อย
ฝันว่ายายคำมาบอก
ยายคำ ยายคำเป็นยายทวดบ่ ที่ตายนั่นบ่ ยายคำคนที่ตาย ยายคำมายังไงลูก น่ากลัวไหม ยายจะมาน่ากลัวไหม มาหา
ไม่ มาก็เดินมา
ก็เดินมาธรรมดา ยายเดินมาธรรมดา แล้วมาหาน้องมะลิ พอมาหาน้องมะลิ น้องมะลิถามยายไหม ได้ถามยายไหม
ถามว่ามาทำไม
โอ้ มาทำไม ก็ยายตายแล้วใช่ไหม ยายตายแล้ว ยายของน้องมะลิตายแล้ว ยายคำ ยายคำใช่ไหม ยายคำ ยายคำมายังไงตอนนี้ ก็มาหาน้องมะลิ แล้วก็น้องมะลิถาม แล้วน้องมะลิถามยังไงนะ ถามเลขไหม ถามเลขยาย ถามเลขยายคำ ถามว่าไง ถามว่าไงล่ะ
เนี่ยว่ายายคำมาบอกเลขอะไรอะ
โอ้ บอกยายคำมาบอกเลขอะไร แล้วน้องมะลิถามยายคำ ยายคำให้เลขตัวไหนนะ ให้เลขตัวไหน
5
มี 5 แล้วมีอะไรอีก
0
0
6
506 ให้น้องมะลิสามตัวเลยบ่ เป็นตัวเลขแดงบ่ แดงจึ่งขึ่งเลยบ่ โอ้ ยายคำมาเขียนให้หรือว่ามาบอก เขียนตัวเลขให้ไหมหรือมาบอกเลยใช่ไหม มาบอกเลย แต่ไม่ได้เขียนให้น้องมะลิ มาเขียนตัวเลขให้น้องมะลิ มาเขียนตัวเลขให้น้องมะลิ ตัวไหนลูก พูดให้ชัดๆ หน่อย ให้เอฟซีฟังหน่อย
506
506 ครับ บ่าวเตี้ยมาถามความฝันของน้องมะลิ น้องมะลิก็ฝันว่ายายกองผู้เสียชีวิต เพิ่นย่างมาบ่ลูก
ยายคำ
ยายคำ โอ้ ยายคำย่างมาบอกเลขเลยแม่นบ่ มาบอกเลขน้องมะลิครับ เอาไปลองมานะครับ ตัวเลขของน้องมะลิครับ 506 ครับ เป็นแนวทางรัฐบาลครับ ครับ ขอบคุณน้องมะลิมากๆ นะ ที่แบ่งปันตัวเลขไปให้เอฟซี ครับ บ่าวเตี้ยเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องมะลิครับ น้องมะลิก็ฝันว่าผียายทวดครับ ผียายทวดเพิ่นตายไปนะครับ เพิ่นมาย่างจังจ๊ะมาบอกเลขน้องมะลิครับ สามตัวครับ ครับ 506 นะครับ ครับ กลับไปกลับมาครับ 605 ครับ ครับ เอาปากกามาจดไว้ครับ มาแคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาติดตามตัวเลขของน้องมะลิครับ ครับ ตัวเลขของน้องมะลิครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ เอาไปลองเบิ่งครับ วันที่ 16 สิงหา 67 ครับ เป็นแนวทางเลขรัฐบาลครับ ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ